สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
ครับ
กับสวนเพาะรักอยุธยา
พอรักอยุธยาค่ะอ่าวันนี้
วันนี้มา อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด
อืมมาแบ่ง
ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
ปันไม้สวยๆกันราคาดีๆ
ส่งท้ายปีเลยนะครับวันนี้ส่งท้ายปีเลยนะ
อันนี้ต้อง พี่พี่บอกมึงส่งท้ายปีเลยนะ
หนูขอโทษด้วยนะ เมื่อวานหนูก็ไม่ได้บันทึกภาพงานให้ดูเลย วุ่นวายไปหมด <laughs> นะจ๊ะ ขอโทษด้วยไม่มีภาพบรรยากาศงานเมื่อวานมาให้ดูเลย ไม่ได้เดินไปเลยนะ แล้วก็วันนี้ อี พี ยี่สิบเอ็ด และสวัสดีปีใหม่พี่ๆลุงๆป้าๆทุกท่านนะครับ
อืมสวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
แรงนะครับ
ร่ำรวยเงินทองเฮงๆทุกคน
ครับผมเฮงๆทุกคนนะครับ อ่ะ ช่องทางการติดต่อกันเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวหนูทำป้ายให้ใหม่นะ
นี่ป้าย ป้ายพังไปแล้ว เดี๋ยวทำใหม่ดีกว่าสวยๆเลย
พี่พี่ชื่อ Facebook ภาษาไทยนะคะ สุธิดาแก้ววิชิต เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แอดไลน์ได้เลยนะพี่ เบอร์โทรนี่แอดไลน์ได้เลยนะคะ หรือโทรมาก็ได้นะ
มือบัง มือบังเล็กหนึ่งแป๊บนึง <laughs> หรือโทรมา
อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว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 เบอร์โทร เดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นแปะไว้ให้ที่หน้าที่หน้ารูปภาพนะปก
หน้าปกหน้าปก หน้าปกคลิป
หน้าปกอีกครั้งหนึ่ง
ใต้คลิปก็มีนะครับ เบอร์โทรขึ้นให้หมด
อืม
โอเค
โอเคนะ
เริ่มกันเลยดีกว่าครับผม
เริ่มกันเลย
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเวลาไม่ต้องยืดเยื้อ นั่นกระถางที่ เอากระถางที่สองมันจะมี
เดี๋ยวก่อนให้แม่ค้าดู
เรียกเลย เรียก
อ่ะกระถางที่สองอ่ะ
อ่ะตีเป็นกระถางที่หนึ่ง
อ่ะขึ้น เออ
อันนี้ตีเป็นกระถางที่หนึ่ง โชคเก้าชั้น
อ่ะ โชคเก้าชั้นนะคะอ่ะดูทรงนะ ทรงสวยนะอ่ะดู ไม้เปิดสีแล้วนะพี่ ไม้เปิดสีก้านม่วงดำนะคะ ก้านม่วงดำนะ ออกแดงม่วง นี่นะคะ ไม้สีสวยนะ ตีว่าเป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ
อืมอืม
อันนี้หกร้อยบาท
ส่งฟรีครับ
อ่ะหกร้อยบาทส่งฟรีนะคะ
ซื้อสอง
ซื้อสองลดให้ห้าสิบบาทนะพี่ ซื้อสองกระถางหนูลดให้ห้าสิบบาทนะคะ
ส่งท้ายปีเก่าอีกแล้วนะครับ ต้อนรับปีใหม่
อ่ะกระถางที่หนึ่งหกร้อยบาทส่งฟรีนะอ่ะดูนะสวยนะ
จัดไปเลยครับ สวยนะ
ไม้เปิดสีแล้วสวยนะพี่จ๋า ไม้ฟอร์มใหญ่ ไม้อยู่ในกระถางนะห้านะพี่ไม้แข็งแรงใหญ่แล้วนะ อันนี้ว่าใหญ่แล้วนะคะ
อืม โอเค กระถางนู้นครับ ทางนู้น โอเค นั่นเนี่ย
กระถางที่สองเดี๋ยวหนูเรียงใหม่
ตีเป็นกระถางที่สอง
อ่ะกระถางที่สองค่ะหกร้อยบาทส่งฟรีจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทส่งฟรีค่ะ ซื้อสองลดห้าสิบห้าสิบบาทนะพี่นี่นะคะ ซื้อเยอะๆราคาคุยกันได้นะ ซื้อหลายกระถางราคาคุยกันได้นะคะ อันนี้กระถางที่สองนะ ก้านก้านอันนี้ไม้สี่เหมือนกันนะพี่ ไม้สี่เหมือนเหมือนกัน
สีเดียวกันชุดเดียวกันนะครับ
เออก้านดำก้านดำม่วง พื้นพื้นเข้ม อันนี้ใครชอบลายดูดูพื้นเข้มนะคะ
ออก ถือข้างล่างเมื่อกี้สีม่วงออกเลย ตั้งขึ้นตั้งขึ้นหน่อยอ่ะเหลือบม่วงออกเลยทันที
อ่ะนี่นะพี่
โอเค
ไม้อันนี้ไม้เปิดสีสวยขึ้นเรื่อยๆนะบอกก่อนหกร้อยบาทส่งฟรีนะคะเมื่อกี้กระถางที่สองนะอันนี้กระถางที่สามค่ะ หกร้อยบาทส่งฟรีซื้อหลายๆกระถางลดให้ได้อีกนะพี่จ๋าลดให้ได้อีกนะคะซื้อสองกระถางลดห้าสิบบาทอันนี้กระถางที่สามนะ ไม้ทรงทรงสวยนะพี่ออกทรงคอมแพคนะก้านสั้นมีสะโพกเขาเรียกว่าก้านสั้นมีสะโพกนะคะ
อันนี้ไล่แดงอีกหน่อยสีออกแป๊ดเลยนะครับ
สีออกแดงม่วงนะเนี่ย
แดงม่วงม่วงแป๊ดแป๊ดเลย
แดงม่วงๆนะพี่ไม้เนี่ย นี่นะคะ
โอเค
หกร้อยบาทส่งฟรีนะ กระถางที่สาม
ไล่มาเลย หมดแล้วนะครับชุดนี้หกร้อยบาท
หนึ่งสองสามเดี๋ยวน้องเรียงให้ใหม่เดี๋ยวน้องจะงงเองไม่ใช่หรอกหนูจะงงเอง มีสามกระถางนะอันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ห้าร้อยทุกกระถาง
โอ้ห้าร้อยเลยนะพี่พี่จ๋า
ส่งให้ฟรีเลย
อ่ะห้าร้อยกระถางที่หนึ่งต้นนี้หนูชอบอ่ะ นี่นะ
ส่งให้ฟรีเลยห้าร้อยทุกกระถาง
ไม้มีสะโพกนะไม้ทรงสวย ไม้ทรงสวยมีสะโพกอันนี้อยู่ในกระถางหน้าหกหน้าห้านะหน้าหกอ่ะ ห้าครึ่ง นี่นะคะนี่ใบใหม่ล่าสุดนะอันนี้ก้านแดงก้านม่วงอมม่วงเลยนะคะ สีแบบนี้นะ
ขอบเส้นกัดมาแล้วฮะ
สีกั้นมาแล้วอันนี้ไปไล่แดดสวยมากเลยค่ะ อันนี้ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะคะกระถางที่หนึ่งนะ มันเป็นลูกทับทิมทั้งหมดอะพี่เนี่ยมันเป็นลายอันนี้ลายแม่หัวอันนี้กระถางกระถางที่สองค่ะขอบม่วงขึ้นมาแล้วนะพี่ ขอบม่วงขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้กระถางที่สองนะมีใบใหม่ล่าสุด
ห้าร้อยบาท
อันนี้ลายแบบ ลายอะไรลายมาเบิ้ลพอมันเข้าสีแล้วมัน
ลายลายวัวมาเบิ้ลเนื้อ
มันจะเป็นสีชมพูนะพี่ที่เป็นสีขาวนี่มันจะเข้าเป็นสีชมพูนะ
ใช่
อันนี้หกร้อยบาทส่งฟรีกระถางเอ้ยห้าร้อยบาท
ห้าร้อย ห้าร้อยแล้วห้าร้อยยกชุดเลยสี่กระถางนี้
ห้าร้อยบาท อ่ะ นี่นะ
ซื้อสองลดห้าสิบบาท
อ่ะซื้อหลายๆกระถางคุยราคากันได้นะพี่ อันนี้กระถางที่สามน้องชอบจัง ลายสวยนะเนี่ยกระดูกกระดูกม่วงนะไม้ไม้นี่กระดูกม่วงนะคะ เอาไปไล่แดดนะมันจะเข้าสีม่วงอมชมพู ไม้ไม้ไม้แบบนี้จะเข้าสีม่วงอมชมพูนะคะ หกไอ้ห้าร้อยบาทกระถางที่สาม
อือฮึ
ทรงใบคอปป้า ทรงใบคอปป้ากระดูกม่วงมาแล้วนะนี่นะคะ
อากาศเย็นมากเลยแดดไม่มีเลย
อากาศเย็น นี่กระถางที่สามนะ นี่กระถางที่สี่ ดูโอ้รอดไหมมาแล้วนะพี่ เหมือนไม่ได้น้ำเลยเมื่อกี้ อากาศเย็นนี่ไม้ไม้เข้าสีม่วงแล้วนะ อากาศเย็นแล้วไม้มันเข้าสีม่วงแล้วนะคะนี่กระดูกม่วงเหมือนกันนะพี่ลองดูให้ ใบทรงบิดเหมือนกันอันนี้กระถางที่สี่นะ ห้าร้อยบาทส่งฟรีซื้อสองลดห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ค่ะอินเสิร์ตดูสวยไหม สวยทุกกระถางนะพี่กระถางละห้าร้อยบาทสวยทุกกระถางนะ
อ่ะประกายดาวกายก่อนเลย
ประกายดาวกายมีมาให้หนึ่งกระถางนะคะ
ไล่ตามลายไปเลยนะพี่
สี่ร้อยบาทส่งฟรีจ้าไม้อยู่ในกระถางหน้าห้าแข็งแรงดีแล้วนะคะสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะประกายดาวกลายตัวนี้กลายค่ะ สี่ร้อยบาทส่งฟรี
อือฮึ
แล้วก็มีประกายดาวธรรมดา น้องไว้เพื่อแช่น้ำไว้ อันนี้เอาไปเท่าไหร่ดีมีกระถางเดียว
ให้ให้ร้อยห้าสิบใครมียอดให้ร้อยห้าสิบต้นนี้
อ่ะ ร้อยห้าสิบบาทพี่
ใครมียอดให้ร้อยห้าสิบบาทพอ
ร้อยห้าสิบบาทนะประกายดาว
ขอคุณมียอดไปกับต้นอื่น
ไม้ อืม ขอไปกับต้นอื่นร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เพชรสุพรรณ
อันนี้พี่ๆเขาถามหากัน ไม้มันแข็งแรงแล้วแหละ
เป็นไม้หน่อฮะ
อืมเป็นไม้ตาเป็นไม้หน่อ
ไม่ตาย
ต้นต้องบอกก่อนดูมือหนู เขาเรียกอะไรนะลิ้นกระทิงด่างเพชรสุพรรณ
อืมลูกลิ้งกระทิงด่างเพชรสุพรรณ
เออลูกลิ้นกระทิงด่างเพชรสุพรรณ ขอสองร้อยห้าสิบบาทด่างนะพี่สองร้อยห้าสิบบาท มีสองกระถางอันนี้กระถางที่หนึ่งนะ
หาที่หนึ่ง
สองร้อยห้าสิบบาท กระถางที่สองนี่รอดไม้ขาวอันนี้
รอดไม้ขาโบ๊ะเลย
ขาวมาแล้วนะลายลายขาวมาแล้วนะพี่นี่นะคะ กระถางที่สอง สองร้อยห้าสิบบาทนะลูกลิ้นกระทิงด่าง
เพชรสุพรรณ
อ่ะ ราคาเบาๆ
เบามาก ส่งท้ายเลย
ส่งค่ะ
ไม่เคยขายให้ใครเลยนะลูกลิ้งกระทิง
เพิ่งจะได้
เพิ่งจะได้
อันนี้
อ่ามรดกโลก
มรดกมรดกโลก พี่เอาไปเปลี่ยนอัพกระถางใหม่อันนี้ไม้มันอยู่ในกระถางหน้าห้านะ ถ้าใส่หน้าแปดมันก็แย่ใหญ่บึ้มเลยไม้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าไม้ห้าใบค่ะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาท กระถางเดียวก็ส่งฟรีไปเลยนะพี่สองร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะคะใครรับสองกระถาง
ลดห้าสิบบาท
ลดห้าสิบบาทค่ะใครรับหลายๆกระถาง ราคาคุยกันได้จ้าอันนี้กระถางที่อะไรกระถางที่หนึ่งนะพี่ฟอร์มแบบนี้ สองร้อยห้าสิบบาทมรดกโลกกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าใบหลอดหลอดใหม่มาแล้ว สองร้อยห้าสิบบาท
อโกนิมามรดกโลก
มรดกโลก
อ่ะ เลคเชอร์
ไล่ตึก
ไล่แถบนี้ไปก่อนเลย
<laughs> ไล่ไม้แต่ละไอ้นี่นี่ไม่ไอ้นี่กันเลยไม่ balance กันอเล็กเชอร์ไปสองร้อยห้าสิบบาทเกาะหลักเลยนะพี่ เกาะหลักเลยส่งไปให้ทั้งหลักแบบนี้เลยนะ
เอาหลักไปด้วยนะจ๊ะหลักไม้เลยนะ
เอาหลักไปด้วย สองร้อยห้าสิบบาทนะเล็กเชอร์
หลักไม้อย่างดีนะ
เล็กเชอร์สองร้อยห้าสิบบาทนะโอ้ย
ลมแรงลมแรง
ซอนโต อืมนี่นะคะ ซอนโตกระเด็นละ นี่เหลือว่างต้นหนึ่งให้พี่เขาไปเท่าไหร่นะคะนั้นร้อยเก้าเก้าเหรอ ใช่ไหมใช่ดิ
ใช่จำไม่ได้ละอ่ะ
อ่ะพี่จ๋า เอาเอาราคาไม่ไม่ต้องเสร็จหรอกเอาสองร้อยบาท ออมชมพูญี่ปุ่นค่ะสองร้อยบาท สองร้อยบาทนะ
ส่งฟรีไปเลยจ้า
เออส่งฟรีให้เลยนะพี่ นี่นะคะออมชมพูญี่ปุ่นสองร้อยบาทนะ
เซบูบูไม่สวยเลย
เฮบูมันเป็นอย่างเงี้ยพี่เอาไหมอะ
อืม
หนักเหมือนกันแหละ
หนัก
พี่จะชอบไหม
มันไม่สวยอะดิ
ไอ้คราวนั้นเคยขายกี่บาทนะ สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยบาท รอบนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบเอาไป สองร้อยห้าสิบ
เซบูบูสองร้อยห้าสิบ
เอาไปขึ้น ไปขึ้นเออไปไต่เสา
สายเสา
ไม้มีสามยอดนะพี่แบ่งเอาไปปักทีละเสาก็ได้ค่ะ ไม้มีสามยอดนะ อีพิเซบูบูใบมันจะออกเงินเงินนะคะอันนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะสองร้อยห้าสิบบาท มีสามยอดใหญ่ๆเซบูบู
อันนั้นไม่ต้องขึ้นเฮงๆกันนะไม่ต้องขึ้น
เออ
พี่ไม่ค่อยชอบกัน อ่ะต้นนี้ กระถางหน้าสิบห้ามัน
อันนี้กุมารดำ กุมารดำดำดำเลยนะพี่อะฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ ไปสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทนะนี่นะคะกุมารดำสองร้อยห้าสิบบาทนะ ส่งให้ฟรีด้วยแหละ ส่งให้ฟรีกระถางแรกเลยอะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะกุมารดำ อันนี้อะไรนะ
พิงพินเซต
พิมพ์พิเศษร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบบาทพี่เห็นไรชัดไหม พิมพ์พิเศษค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ต้นสูงนะพี่สูงก็ศอกนะ
สูงซอก สูงสองไหมคะนะ นี่นะร้อยแปดสิบบาทนะ
อือฮึ
ก็นี่จันอยู่ตรงนี้นะทีละนั้นระวังกันกระนุงกระนิ่งแล้วกัน
ไม่เป็นไร จันเงิน
จันเงินมีสองกระถางค่ะ สองร้อยบาทส่งฟรีกระถางที่หนึ่งเสน่ห์จันเงินนะ
นี่กระถางที่หนึ่งนะครับ
กระถางที่หนึ่งนะพี่ไม้แข็งแรงดีแล้วนะคะนี่นะ ต้องไปวางเรียงกับเสน่ห์จันอันนี้กระถางที่สองค่ะ สองร้อยบาทจ้ะ ไม้หิวน้ำ ไม้บ้านนี้
แห้งมากรดทุกวันเลยแป๊บเดียวแห้ง
เพราะอากาศ อากาศมันแห้ง
ออมทองยังอยู่ครบ
อ้อมทองเอาพี่ชอบไหม
ไม่มีพี่ชอบเลย
อ่าพี่ชอบไหมอะ เคยขายเท่าไหร่นะอันนี้เอาไปสองร้อยบาท สองร้อยบาทส่งฟรีค่ะอ่ะกระถางที่หนึ่ง มันมันมันด่างทุกใบตรงที่ว่ามันด่างทุกใบนะพี่ออมทองเนี่ย ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ไอมันไม่ค่อยด่างทุกใบ กระถางที่หนึ่งนะขอสองร้อยบาทส่งฟรีนะคะอันนี้ดูใบไม้ดิ ใบไม้ลายสวยนะ ด่างสวยมาเลยนะพี่นี่
ไม่ค่อยมีพี่ๆชอบ
ด่างทั้งใบอืม สองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะต้นที่หนึ่งนะ ต้นที่สองนะ นี่นะคะเป็นแบบนี้ สองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะออมทองด่างต้นที่สอง ต้นที่สามนี่นะเผื่อวันนี้จะโดนใจ สองร้อยบาทส่งฟรีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะโดนใจพี่ๆสักหนึ่งคนมันสวยนะ
ไปต่อ
อันนี้เอาไหมเนี่ย
โชคยัง
โชคเอาไหม
เผื่อมีต้นเล็กขายต้นเล็กก่อนดีกว่าอันนี้ไว้ก่อน
เอาใส่ตัวเล็กไปก่อน
เดี๋ยวเผื่อไว้ตั้งแม่
โชคไว้ก่อน ว่าผสมเอง
เพราะดอกมาแล้วผสมเองละเดี๋ยวค่อยดู จะสุดๆขนาดไหน <laughs> อ่ะพวกนี้เพชรเลดี้
อืม อันนี้เอาเท่าไหร่ดี ฟิโลเพเลดี้
สองร้อย
อ่ะสองร้อยบาทจ้ะ ฟิโลเพเลดี้สีสวยๆแบบนี้เลยนะพี่สองร้อยบาท ขายแล้วก็งงงลืมๆนะสองร้อยบาทนะ
ส่งฟรีเลยนะ
อืมใครรับต้นเดียวหนูก็ส่งให้ฟรีไปเลยนะพี่ อันนี้หน้าหัวมิกกี้มาว่างต้นหนึ่ง
อืม ตอนน้องขายไปสามห้า
อ่ะ ต้นนี้อ่ะพี่จ๋า ถ้าให้เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาท
อืม
อ่ะพี่จ๋าสวยๆเลยนะ ไปเปลี่ยนใส่นะกระถางขาวมันก็สวยแล้วอะ ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยนะคะ
ใช่ครับ
หน้าหัวหูช้าง เฮ้ย
หูมิกกี้เมาส์หน้าหมูมิกกี้เมาส์
เอ้ยหน้าหัวมิกกี้เมาส์ ออกใบถ้วยๆพื้นใบดำๆมันๆนะพี่อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะคะสามห้าศูนย์นะ
ครับผม ไล่กุ้งกัน
กุ้งกุ้งกุ้งมันว่างอยู่หนึ่งตัว กุ้งแม่น้ำกุ้งตัวใหญ่ลากทะลุกระถางแล้ว
ใหญ่มาก ไม่เต็มกล้องเต็มกล้องถอยไม่พอเลย
กล้องพออีก
ถอยติดยังไม่ยังเลยกล้องอยู่เลยกุ้ง
อ่ะให้ไปเท่าไหร่
ห้าร้อย อ่ะ
อ่ะขอห้าร้อยบาทส่งฟรีนะ
กุ้งใหญ่อะพี่
ใหญ่นะคะ
ใหญ่มาก
ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะพี่กุ้งตัวใหญ่ ลากทะลุกระถางแล้วนะห้าร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ช้างกระดาษ
กระดาษแล้วต้นหนึ่ง
กระดาษกระดาษเอาไป
นั่นน่ะต้นสามต้น
ฮะ
ต้นละร้อยสามต้นส่งฟรี
เออ อะ
ช้างไม่เกี่ยว เนี่ยเนี่ยอันนี้จะเป็นชุด
หนูหนูกำลังงง
ชุดละร้อยอ่ะวันนี้ลดให้ส่งท้ายปีต้นละหนึ่งร้อยบาทสามกระถางส่งฟรี
อ่ะ
ถูกป่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเหลือต้นละร้อย
ขอหนึ่งร้อยบาทโอ้โหอันนู้นกระเด็นกระดอนอ่ะ
สามกระถางส่งฟรี
สามกระถางส่งฟรีค่ะพี่
เริ่มตั้งแต่กระดาษ
บอนกระดาษด่างขาวรอย
ขาวนี่หนึ่งร้อยบาทนะ
รอยใหม่สวยนะคะหนึ่งร้อยบาทซื้อ
ถ้าไปกับต้นอื่นหนึ่งร้อย
อืม
อ่ะแต่ถ้าซื้อ
ถ้าถ้าใครซื้อ
ซื้อเป็นชุดเลยอ่ะสามกระถางส่งฟรีสามร้อย
เออ เออสามร้อย
จัดให้เลยสามกระถางส่งฟรีสามร้อย
เออ งงงงกันนะพี่ หนูยังงงงเลยอ่ะ
เนี่ยขายกระถางละร้อย
อ่ะค่ะกระถาง
กระถางละร้อย
ตีว่ากระถางละร้อยซื้อสามส่งให้ฟรีนะคะ
เซ็ตกระถางละหนึ่งร้อยอ่ะซื้อ
ถ้าใครรับต้นเดียวก็ขอบวกห้าสิบบาทโอเค
อ่าบวกห้าสิบบาท ซื้อเซ็ตกระถางละหนึ่งร้อยอ่ะกระถางละร้อยเซ็ตนั้นอ่ะ
อืม
คือว่าสามกระถางส่งฟรีแต่ถ้าพี่จะไปกับต้นอื่นก็ร้อยหนึ่งแต่ถ้าเอาต้นเดียวก็บวกค่าส่งห้าสิบบาทโอเคเข้าใจ
อืม อืม อ่ะ อันนี้ภูลงยา
ด่าง
ด่างขาว ว่างอยู่สองกระถาง อันนี้ต้นที่หนึ่งนะ ยาวหน่อย แล้วก็มีต้นที่สองค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ค่ะหางละหนึ่งร้อยบาท
กระถางละหนึ่งร้อยนะครับ
เออซื้อ
ไล่มันเลย
ซื้อสามหนูลดให้ เอ้ย ซื้อสามเดี๋ยวหนูส่งฟรี
ซื้อสาม ส่งฟรีครับผม
งั้นก็เอาอันนี้ไปก่อนแล้วขึ้นอันนี้ก่อน
อ่าเราจะเข้ามาเอากระถางละชุดร้อยกันหน่อย
อ่ะอันนี้กระถางละร้อยโอ้โห อ่ะภูแอปเปิ้ล ภูแอปเปิ้ลหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีสองกระถาง
เราเล้าไปเลยวันนี้
อ่ะกระถางที่หนึ่ง
พี่พี่บอกเล้าใจเหลือเกิน
กระถางที่สอง อันนี้กระถางที่สองนี่นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาท
กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
กระถางหน้าห้าเลยนะ ไปเลย แล้วก็ อันนี้ มีสามกระถางนะ อันนี้กระถางละร้อยกระถางละร้อยนะพี่
ไตคัลเลอร์
ไลคัลเลอร์นะคะ เดี๋ยวหนูเรียงให้ นี่นะ กระถางที่หนึ่ง กระถางละหนึ่งร้อยนะพี่ ซื้อสามก็ส่งให้ฟรีนะคะ กระถางที่สองค่ะ บานเลยนะ เป็นพุ่มบานเลยนะคะไลคัลเลอร์นะ กระถางละหนึ่งร้อยบาท
ซื้อสามกระถางส่งให้ฟรีนะครับ
อืม
ชุดนี้ถ้าซื้อสองชุดลดห้าสิบบาท สามกระถางส่งฟรีถูกปะ
เดี๋ยว
งงกันหนูก็งงเองเนี่ย
เดี๋ยวจะงงตัวเอง
อ่าเอาเนี่ยสามกระถางสามร้อยส่งฟรี
อืม
กระถางละร้อยอ่ะสามกระถางส่งให้ฟรีแต่ถ้ากระถางเดียวส่งเพิ่มห้าสิบบาทอืม
ขอบวกเออเพิ่มห้าสิบบาท อันนี้กระถางที่สามไตคัลเลอร์ค่ะ นี่เอาไปตัดได้อีก ไปตัดได้เลย ไปเลื้อยได้เลยนะพี่ อันนี้กระถางที่กระถางที่สามกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะ ไตคัลเลอร์มีสามกระถางนะคะ อันนี้ Pink Illusion มีกระถางหนึ่ง กระถางละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ Pink Illusion อันนี้อีพีพายพายเอาเท่าไหร่ดี
เมื่อกี้พูดไว้แปดสิบ
อ่ะ ขอไปกระต้นอื่นนะพี่ใครมียอดเอาไปแปดสิบบาทนะด่างฮับฮับเลย อีพีบายพายเออด่างสวยด้วยนะ
ด่างสวยด้วยนะ ด่างสวยๆเลยแปดสิบบาทนะครับไปกับต้นอื่นนะ
แปดสิบบาทนะ ต้นอื่น
พวกอะไรนะ รวยโชคอ่ะ
คุณรู้โชคมีต้นนี้ ให้พี่เขาไปหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทน่ะนะชุดนั้นแหละชุดสามกระถางหนึ่งร้อย
ไม่ใช่ทางกระถางหนึ่งร้อย
ไอ้สามก็
ต้องส่งฟรี
สามส่งฟรีชุดสามกระถางส่งฟรีหนึ่งร้อยชุดสามส่งฟรี โอ้ย
ใครซื้อสองกระถางก็บวกอีกห้าสิบบาทอ่ะ
อ่าค่าส่ง
<laughs> ซื้อสามเลยหนูส่งให้ฟรี
ส่งให้ฟรีเลย
<laughs> เดี๋ยวจะงงอะคนนะคิดเองก็งงเองอ่ะ อันนี้รวยโชค รวยโชค กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะ อันนู้นเดี๋ยวต้องไล่ลงอันนู้นใช่ไหม
อ่าซานโตมาก่อน
ซานโตเท่าไหร่เนี่ยอะซานโตสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่ ซานโตโซมาสองร้อยสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ส่งให้ฟรีเลยนะ นี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาท
หนู อะไร
อันนี้ อันนี้พญานาคราชด่างด่าง อันนี้ตัวด่างนะ กระถางลายสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาท อ่ะ สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ตัวด่างนะ ด่างขาว นี่นะ ไม้เลี้ยงแดด ถ้าเลี้ยงแดดก็
แดดเลย
เนี่ย ถ้าดินแห้งๆเงี้ยรดน้ำได้พี่ ดูว่าดินมันแห้งๆอ่ะ เรารดน้ำได้
อย่าให้ชุ่มไปพี่ไม่ชอบชุ่มเป็นไม้อวบน้ำ
น้องเป็นไม้อบน้ำนี่นะคะ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาท ดูไอ้หมีนอนดิ อันนี้ก็ให้สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ด่างเขียวแต่แดง แต่มันแดง เขาเรียกอะไรพญานาคราช นี่นะ นี่นะพี่ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะ ซื้อสองกระถางลดห้าสิบบาทเด้อ มีสองสีนะคะ มีด่างขาวกับด่างแดงนะ พญานาคราช อันนี้หูช้างยังอยู่ หูช้างขอสี่ร้อยห้าสิบนะ เห็นไหมเห็นไหมเออแดดตรง สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่
ใหญ่มาก
สวยๆเลยนะ
ใหญ่มาก
อืม สี่ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็นี้ไม้ดอก ไม้ดอกไม้แดด เขาเรียกอะไรนะ พูน้ำบุตร
อืมเยี่ยมไงพุทธนะอ่าเยี่ยมนะ
พูน้ำบุตร ดอกหอมมาก
ดูดอกดอก
ดอกมันสีเหลืองแบบนี้หอมมันอ่อน นี่นะพี่ เดี๋ยวพูน้ำบุตร เอาไปสองร้อยห้าสิบบาท หอมจริงนะ หอมมันดอกพุธอะพี่ นี่นะ ดอกเหลือง อันนี้ อันนี้ไม้โบราณ ไม้โบราณนะ เป็นไม้แดด สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรีนะ โอ้ไอไอแดดมาแล้วนะ
แล้วก็ยางอินเดีย
เดี๋ยวต้นใหญ่นะ กระถางนะเป็ด อันนี้ต้นใหญ่ไปปลูกไว้หน้าบ้านได้เลยพี่ อันนี้ด่างชมพู อันนี้ด่างชมพูนะคะ ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่ ต้นอบอวบแบบนี้เลย ต้นใหญ่ ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะ ด่างชมพู ยางอินเดียด่างชมพู อู้อู้อู้
ก็มา มีสัน
เอาหรือมิใช่สิงห์บุรี
ข้ามสิงห์บุรีไปแล้ว
ใครหาสิงห์บุรีอยู่นะ นี่นะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะสิงห์บุรี ลองหาต้นไม้ที่พี่อยู่
ขอดูใกล้ๆ
หาอินเสิร์ต สิงห์บุรีขอหนึ่งพันสองร้อยบาทส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทส่งฟรีนะพี่ ด่างสวยมาก สิงห์บุรีเป็นตัวด่าง marble แบบนี้เลยนะ ลาย marble ขาวๆ สองร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันสองร้อย
เอ้ย หนึ่งพัน พันสอง
หนึ่งพันสองร้อยบาทส่งฟรีครับ
อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทส่งฟรี นะ
แล้วก็ Yellow Flame ไหมหรือไม่สวย
ไม่สวย ไม่สวยไม่ขายนะพี่พี่
แล้วเหลือว่านราง
เอาไหมเอาไปประ ประดับบ้าน เอ้ยช้างยังไม่ได้ขายเลย ช้างเหลือกระถางเดียวสองร้อยห้าสิบบาท ช้างขาวเนี่ย ช้างขาวลายทหารสองร้อยห้าสิบบาทพี่ สองห้าศูนย์ สองร้อยห้าสิบบาทนะช้างขาว นี่นะ มองหาต้นไม้พี่พี่อยู่ อันนี้ว่าน ว่านลางเงินด่างด่างมิ้นมิ้น ว่านลางเงินด่างมิ้นมิ้น ขอ
ดูใกล้ๆหน่อย
นี่เป็นตระกูลว่านว่านลางเงินสองร้อยบาท ว่านลางเงินสองร้อยบาทนะ
โอเค
หมดจังเลย หมดจังพี่อยากได้ต้นอะไรกันไหม แล้วก็มีอาโกอันนี้แล้วอ่ะ ดูดูว่ามันสดไหม อาโกมันไม่ทัน อ่ะ อุดมเงินนะคะสองร้อยบาทส่งฟรีมีสองกระถางนะกระถางหน้าแปด
ใหญ่ๆเลยครับพี่
อืม กระถางที่หนึ่งกับมันมีหลายต้นนะพี่ ใส่ไปให้หลายต้นสี่ต้นห้าต้นนะ มันมีสี่ห้าต้นนะนี่ค่ะ กระถางละสองร้อยบาทส่งฟรี อุดมเงิน ชื่อกระเพาะ
ความหมายก็ดี แถมสวยอีกต่างหาก
นี่นะสองร้อยบาทส่งฟรีนะคะ อุดมเงินนะอาโกหนูก็พยายามหาให้ เดี๋ยวรอปีใหม่ไปแล้วนะพี่
อาโก
เดี๋ยวไปดูอาโกใหม่ๆให้ เดี๋ยวหนูไปดู
แปลกๆไง
ไปดูอาโกใหม่ๆให้
อ่ะ
ก็มีประมาณนี้
วันนี้จะประมาณนี้นะครับพี่
นี่เอาเข้าช่องทางให้
ช่องทางการติดต่ออีกรอบนึง นี่นะโชคยังอยู่นะจ๊ะ ใครชอบจัดได้เลยนะ โอเค มาทางนี้
อ่ะ เห็นไหมเอ่ย
เห็นครับผม
อ่ะ
ช่องทางการติดต่อ
โทรมาได้เลยนะพี่เบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าสี่แปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง แอดไลน์มานะ ถ้าใครไม่มีไลน์ก็โทรมา ว่าพี่อยากได้ต้นนู้นต้นนี้ต้นนั้นนะ
อืม
นะคะ
แล้วก็ใครละ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
อืม
ติดตามช่องให้หนูด้วยนะ
ยังไม่มีปลายทางเด้อ
เออ ยังไม่มี ซื้อสองรถ
ห้าสิบบาทค่ะ
ครับ
ซื้อสองร้อยห้าสิบ
เก็บเงินปลายทางยังไม่มีนะจ๊ะ
อืม
โอเค นี่นะ เบอร์นี้โทรมาเลย หรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ แอดไลน์ได้เลย
อืมใครมีไลน์แอดไลน์มาได้เลย
จ้า
ใครไม่มีไลน์ใครมีเมส ใครมี Facebook Messenger ก็
สุธิดาแก้ววิชิต
สุธิดาแก้ววิชิตนะคะ Facebook
ครับผม โอเคนะครับ วันนี้สวนเพาะรัก อยุธยา อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ก็ ก็วันนี้มาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะ ต้นไม้เหลือไม่เยอะแล้ว นะจ๊ะ อยากให้พี่ๆได้ไป จะส่งก่อนให้ให้ทันก่อนปีใหม่นะครับ
อืม
จะรีบส่งให้ทันปีใหม่ก่อนปีใหม่ ถ้า พรุ่งนี้ทันก็ส่งให้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับผม โอเคนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
อืม
ขอคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองพี่ๆทุกคนนะครับ
<laughs>
วันนี้สวนเพาะรักอยุธยาลาไปก่อนนะ
อืม
ขอโทษจริงๆเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปให้ดูเลยบรรยากาศงาน ส่งต้นไม้ไปสองต้น ไม่ได้รางวัล <laughs> ไม่เป็นไรครั้งแรกนะครับ เดี๋ยว
อืม ครั้งแรก
เที่ยวหน้าเอากันใหม่ เดี๋ยวปั้นฟอร์มกันใหม่ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามกันเสมอมานะครับ ยังไงฝากสวนเพาะรักส่วนเล็กๆ เด็กๆน้อยๆทำไปด้วยนะครับ ฝากไอ้อ้วนด้วยนะครับ
อืม
มันกินจุนะจ๊ะ อุดหนุนกันด้วย ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่
ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะพี่ๆหลังปีใหม่
อีพี หน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ หลังปีใหม่
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ